มาดูว่าดาวที่เป็นดาวพระเกตุเป็นยังไงกัน แล้วก็นี่ก็คือสีจริงของดาวพระเกตุนะครับ แต่ถ้าเกิดในทางโหราศาสตร์นี่จะเป็นสีทองหรือสีขาว สีนวลๆสีที่มีออร่า ใครพระเกตุดีเนี่ยเวลาถ่ายรูปอ่ะจันทร์ดีกับเกตุดีเนี่ย เวลาถ่ายรูปเนี่ยจะมีแสงเรืองรองออกมาจาก ตัวเขาเลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันครับ ความหมายของดาวเกตุคืออะไร ดูอายุยืนดูพระเกตุใครก็ตามที่มีดาวพระเกตุเนี่ยเด่นหรือเป็น ดวงชะตาของเขาเลยเนี่ยเขาบอกว่าพระเกตุเนี่ยเป็นเทพเจ้ามาเกิดทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลย เกิดมาทุกคนก็ตามใจ ทำอะไรไม่ผิดอ่ะนี่คือดาวเอกลักษณ์ของดาวพระเกตุถูกหมดแม้กระทั่งผิดทำผิดให้เป็นถูกก็ดาวพระเกตุนี่เองครับ แล้วก็ ทิศ ดาวพระเกตุเนี่ยใน โหราศาสตร์ จะไม่มีทิศนะ แต่เขาเอาไว้ใช้กับ ชัยภูมิฮวงจุ้ยก็คือ เอาพระเกตุไปอยู่กับพฤหัส โหราศาสตร์จึงบอกว่า โหราศาสตร์เนี่ยเขาจึงให้พฤหัสและพระเกตุเป็นคู่กันนั่นเอง คู่เรียกว่าคู่ของเทวดา พระเกตุอยู่ทิศตะวันตก มุมองศาอยู่ที่ 217.5 องศาถึง 292.5 องศา เอาไว้แก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยนะครับ ใครพระเกตุดีหันหน้าไปทางทิศตะวันตกดีที่หนึ่งจะเจริญรุ่งเรืองมีคนกราบไหว้มีคนดูแล รวยนั่นเอง มีวัดวัดหนึ่งที่ คนสักการะบูชาเยอะมาก และ เรียกว่า มีพระประธานรูปเดียวองค์เดียวนะ ที่คนกราบสักการะแล้วผมรู้ว่าจิตตานุภาพเยอะ เทวดาแยะเนี่ยก็คือ พระพุทธชินราช ใครไปกราบสักการะบูชาแล้วจะประสบความสำเร็จ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มาเนี่ยก็มีชื่อเสียงนะครับ พระองค์นี้นะครับ นั่นคือพระประจำทิศตะวันตกนั่นเอง ต่อมาธาตุคืออะไร อากาศธาตุดาวพระเกตุคือออกซิเจนที่ ขาดไม่ได้ แล้ว มันทำให้คุณมีความสุข ถ้าเกิดใกล้ตายแล้วเนี่ย พระเกตุถึงดวงนะจะไม่ตายเขาจะแบบ แล้วก็ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาทีนั่นแหละพระเกตุถึงดวงโอกาสตายอ่ะยากหนึ่งข้อนะระวังสับสนกับ ข้อเด่นของเขาต่อมาก็คือว่า ทำอะไรจะประสบความสำเร็จ แล้วสีและอัญมณีคือโป่งคามทองคำไหมทอง อะไรที่เป็นลูกทรงกลมหรือนูน นี่เองคือข้อเด่นของดาวพระเกตุเราเอาไว้อะไรเอาไว้แก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยนั่นเองต่อมาลักษณะเด่นของดาวพระเกตุคืออะไรอันนี้คือพี่สาวผมเองเลยครับ เป็นคนพิการแต่กำเนิดนี่คือดีเด่นมากเพราะอะไรพระเกตุเกิดมาแล้วเนี่ยต้องให้คนดูแลนี่เกตดีหนึ่งนะต้องพิการหรือเด็กที่เป็นออทิสติกนั่นเองคือไปไหนนี่มีแต่คนดูแลไม่ต้องทำอะไรไอ้นู่นนี่คือเกตดีมาก แล้วคนจีนสมัยก่อนเนี่ยใครที่เป็นเด็กออทิสติกเกิดมาเนี่ย เขาว่าบ้านนั้นน่ะจะร่ำรวย ผมก็เห็นมาเยอะนะมันก็คือเรื่องจริงจริงๆนะนี่คือเกตแท้ต่อมาชอบอะไรชอบเอาใจตัวเอง ชอบทำอะไรชอบทำให้คนอื่นหัวเราะโหนกหัวโหนกไหมรูปปั้นจีนนะครับ เทพแต่พระองค์ที่ดีๆนะครับฮกลกซิ่วต่างๆเนี่ยหัวเนี่ยจะโหนก หน้าผากกว้างนั่นเองปล่อยผมสีขาวนี่ครับจะมีเกรดดีจะมีเส้นผมสีขาวขี้เกียจไหมโอ้โหโคตรขี้เกียจครับเพราะอะไร เกิดมามีแต่คนทำให้ ทำอะไรไม่เป็นเกรดนะครับสั่งอย่างเดียวชี้นิ้วอย่างเดียวชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวชอบแข่งขันชอบเอาชนะชอบให้คนปรบมือ นี่คือเอกลักษณ์ ลักษณะเด่นของดาวพระเกตุ กายวิภาคของดาวพระเกตุล่ะ โป้ชี้กลางนางนิ้วนางข้างซ้ายคือดาวพระเกตุเส้นผมเกศาเส้นเล็กดูโปร่งใสนั่นคือดาวพระเกตุเกตดีผมจะสวยนะครับแล้วก็หัวโหนกบอกไปแล้วหน้าผากกว้างบอกไปแล้วเรียกว่าใครเกตดีเนี่ย เดินมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหที่คนจีนบอกว่าที่คนจีนเขามักพูดว่าโอ้โหหน้าผากกว้างนี่คนมีบุญนี่คือเรื่องจริงนะครับนี่คือ ภูมิปัญญาของคนโบราณที่เขารู้ว่าไอเนี่ยเป็นคนมีบุญเขาจะเลือกคนเนี้ยมาเสริมดวงชะตาเราเสมอ ต่อมา แล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีอะไรบ้างมีเนื้องอก เนื้องอกแบบหินงอกหินย้อยนะ ใครเคยไปเที่ยวภูเขาแล้วมีหินย้อยออกมานั่นแหละคือ หินก้อนนั่นแหละเขามาทำพิธีที่เกี่ยวกับปลุกเสกให้มันหนุนดวงชะตา ให้มันเสริมคนน่ะคือหินงอกหินย้อยนั่นเอง ต่อมาอะไรโรคพาร์กินสันเกตแปลว่าโรคประสาทโรคมือกระดิกต่อเวลาอย่างเงี้ยครับใครเกตดีก็จะเป็นอย่างเงี้ยชอบกระดิกมือกระดิกเท้าแต่เกิดอังคารดีชอบกระทืบมือเคาะมือเคาะเท้าต่างกันนะกระดิกมือกระดิกเท้ากับเคาะมือเคาะเท้า ภาพรวมก็เป็นแบบนี้ก็เช่นเคยครับเรามาดูว่าในเมื่อว่า เรารู้ว่านิ้วกลางข้างซ้ายเป็นดาวพระเกตุอะไรล่ะเป็นหนุนพระเกตุไม่มีอะไรหนุนพระเกตุได้หรอกครับ เพราะเขาดีเกินไปแต่ในจักรราศีเนี่ยบางครั้งพระเกตุอาจจะไปตกช่องเสียไอตอนนั้นแหละ เราค่อยไปหนุนเขาแต่ในเรื่องเสียในเสียมีดีเขายังไม่ป้องกันอุปสรรคเพศภัยต่างๆให้กับดาวทั้งมวลแต่ถ้าเกิดเราอยากเสริมล่ะเสริมอะไรได้บ้างจริงๆอ่ะ เกตุคือสีทองสีทองสามารถไปใส่ทุกนิ้วได้เลยยกเว้นนิ้วก้อยข้างซ้าย แต่ถ้าเกิดเสริมอ่ะ อยากให้คนรัก ใส่ไข่มุก เร็วๆรีบรักฉันทีได้ไหม ช่วยดูแลฉันทีได้ไหมอยากจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานเร็วเอาพลอยหรือเพชรมาสวมใส่ จะได้ มีเกียรติมีชื่อเสียงจะได้เด่นจะได้ดังจะได้ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีของเพื่อนของครอบครัว เอาหยกมาใส่จะได้พูดจามีคนเชื่อคนฟังโกหกใครเขาก็เชื่อเชื่อเองหมดเองพูดอ่ะ เอา ดาวศุกร์มาใส่หรือสีฟ้ามาใส่โอ้คุณจะได้รักใครเอ็นดูทำไมน่ารักน่าใคร่จังเลยเนี่ยครับถ้าเอา แหวนนาคหรือพลอยไพลินมาสวมใส่ทำเพื่อครอบครัว ไม่ห่างครอบครัวรักครอบครัวถ้าเอาแหวนสีดำมาใส่ก็คือนิลเนี่ยไม่ได้เขาห้ามเพราะอะไร ใส่แล้ว ไม่ทำมาหากินไม่ทำอะไรบุญก็ไม่เหลือมีแต่กรรมบุญมีแต่กรรมบังนั่นเองอะไรคือบุญมีแต่กำบังยกตัวอย่างพ่อแม่บางคนเนี่ย กินไข่เจียวไข่เจียวเจียวทั้งวัด ทั้งวี่ทั้งวัน แต่ให้ลูกกินสเต็กให้ลูกกินสตรอเบอรี่แบบเนี้ยคืออะไรตัวเองทำหากินแต่ไม่ได้กินให้คนอื่นกินเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง นี่ก็คือภาพรวมของดาวเกตุนะเกต ในทางโหราศาสตร์ ถือว่า เป็นดาวเด่นที่ดีที่สุดในเรื่องการ ส่งเสริมเรื่องเฮงเรื่องโชค ถ้าเกตดี อยู่ใน4ราศีหลักนะครับก็คือมีราศีเมถุนราศีสิงห์ราศีธนูและก็ราศีกุมเนี่ย โหราศาสตร์เขากำหนดว่าเป็น มหาอุดแปลว่าล้ำค่าอธิษฐานจิตมาเกิดเพื่อบรรลุธรรมในภพภูมินี้ นักโหราศาสตร์ใดก็แล้วแต่เมื่อเห็นว่าดาวเกตุอยู่4ราศีนี้แล้วไม่บอกกล่าวกับผู้มา ให้เราออกคำพยากรณ์ ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์โหราศาสตร์ถือว่าครูบาอาจารย์ไม่สั่งไม่สอน ให้รู้จักว่านี่คือ คนนี้เขาจะบรรลุธรรมแล้วเองไม่บอกกล่าวบอกสอนเขานี่ผิดมหันต์นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ถือว่าไม่ผิดนะ เขาบอกว่าผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรารู้เราต้องบอกเขานี่คืออำนาจของดาวพระเกตุครับ